กลับมาที่คุณพิธาเมื่อสักครู่ทราบไปสักนิดหนึ่ง
อืม
เอ๊ะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ พูดกันตรงๆถ้าเกิดผมเนี่ย อาจจะพลาดได้เหมือนกัน
ค่ะ
คือมันยังไงนะ
คือคุณพิธาไปเยี่ยมชมค่าย YG Entertainment ค่ะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่คุณพิธายืนถ่ายภาพเนี่ย มันเป็นภาพคู่ตารางงาน แล้วก็เป็น list เพลงของวง Baby Monster จริงๆอ่ะข้อความประกอบภาพคุณพิธาเขียนเอาไว้ว่ามาเรียนรู้กับประธานของ YG Entertainment ในวันที่มีข่าวดี ได้แวะดู Facility ที่มี Talent ไทยจาก Blackpink กับ Baby Monster ถึง 3 คน
อืม อืม
ทีเนี้ยคนก็ไปโฟกัสตรงป้ายที่คุณพิธาไปถ่ายด้วย แล้วก็มีชี้ด้วยนี่แหละค่ะ
อืม
คือมี Twitter ของ Baby Monster ประเทศไทยค่ะ โพสต์เรียกร้องเลยว่า ให้ลบออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข้อความอยู่นี่ค่ะ
คือ เข้าใจว่าคนในแวดวงก็จะรู้ซึ่งอาทิตย์วงไปตรงมา คุณพิธาไปชี้ก็คงจะสื่อความหมายว่าวงนี้
Baby Monster
เพราะนี่เป็นความไม่ได้ถ่ายแบบยืนเฉยๆนะ
เพราะแกชี้ไปตรงชื่อวง ข้างบนมันจะมีเขียนว่า Baby Monster ค่ะ ทีเนี้ยเพจTwitter Baby Monster ประเทศไทยเนี่ยเขียนบอกสวัสดีครับ รบกวนฝากชาว X ก็คือชาว Twitter เนี่ยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่โพสต์เกี่ยวกับรูป list เพลงของน้องๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลบออกอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ เนื่องจากมันอาจจะส่งผลเสียให้แก่น้องเบมอนโดยตรงก็ได้ครับ
มันหมายความว่ายังไง
ก็คือหมายถึงคุณพิธานั่นแหละค่ะ
ไม่หมายถึงว่า คือหมายถึงเขาจะมีตารางงานหมายถึงคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ list เพลง
หรือมีอะไรแล้วไป list เพลงมันก็หมดกันนะสิ ก็ไปรู้เลยหรือยังไงใช่ไหม
คือเรื่องนี้จะสำคัญมากสำหรับศิลปินเขามักจะไม่เปิดเผยกันว่าจะมีเพลงอะไรบ้าง แล้วก็เล่นเพลงอะไร 1 2 3 4 อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้แหละผมไม่รู้เลย อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นแฟนคลับก็คือต้องไปตื่นเต้นกันตรงนั้นนะคะ อันนี้มันมาเปิดก่อนมันเหมือนแบบมาบอกก่อนแล้วว่ามีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วก็ปรากฏว่ายังไงต่อ
คุณพิธาในเวลาต่อมาก็เลยลบโพสต์ออกไปนะคะ แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าต้องขอบคุณ YG Entertainment ที่ให้เวลาและความรู้กับผม
อืม
และต้องขอโทษที่สื่อสารข้อมูลที่ผิดพลาดออกไป ตอนนี้ลบออกและขอโทษผู้บริหารและศิลปินโดยตรงแล้ว
อืม
ต้องขออภัย YG ศิลปินและแฟนคลับมาณที่นี้ด้วยครับ
อืม นี่ฮะท่านผู้ชม และในเวลาต่อมาแน่นอน คือ แม้กระทั่งการขอโทษก็มีคนบอกว่า ทำไมไม่ขอโทษไปเลยว่า เขาเขียนว่าอะไรนะสื่อสารนะ
คือบอกว่าสื่อสารข้อมูลที่ผิดพลาดออกไป
คือถ้าจะจับบอกว่าทำไมไม่ขอโทษไปเลยว่าขอโทษที่สื่อเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ควรจะเปิดเผย อะไรอย่างนั้นหรือไม่ประการใด
ค่ะ
นั่นก็เลยทำให้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วแฟนคลับเนี่ยต้องอย่าบอกนะศิลปินเกาหลีเนี่ยแฟนคลับเขาทรงพลังนะ
ค่ะ
น้องไบรท์ อันนี้เรื่องจริง แล้วปรากฏว่าตกลงแก้ไขไปแล้วใช่ไหม
ก็คือลบโพสต์นี้ออกไปแล้วลบรูปนี้ออกไปแล้ว
แล้วมีใครเซฟไว้ได้ไหมอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะ
ฮะอ้าวเฮ้ยนิ่งปิดดีหรือเปล่าเดี๋ยวเขาขยายเข้าไปดูออกไหมเอาออก
แต่เราเบลอไว้เราเบลอไว้ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ แต่ทีนี้มันก็กลายเป็นประเด็นการเมืองอยู่เหมือนกันเพราะว่าเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกเป็นเรื่องพิธาหิวแสงโพสต์ภาพคู่ตารางงานและลิสต์เพลงของวงเบมอนที่เป็นความลับของค่าย IG ลงโซเชียลเนี่ยข้อความเขียนประกอบบอกทุกคนคะไม่ทันขาดคำ daddy สร้างเรื่องอีกแล้วค่ะ โพสต์ภาพคู่ตารางงานและลิสต์เพลง
โซเชียลเขาดุเดือด
โพสต์ภาพและ โพสต์ภาพตารางงานและลิสต์เพลงของวงเบมอนที่เป็นความลับล่าสุดลบแล้วค่ะ
อ่ะก็ลบไง